สลับมาดูเรื่องของคนที่เป็นคอหวยกันบ้างนะคะ อีกสามวันเองหวยจะออกแล้วนะคะปรากฏว่ามีภาพภาพหนึ่งนะคะ
ครับ
สร้างความฮือฮาอย่างมากเลยค่ะ เป็นภาพก้อนเมฆก่อตัวนะคะ คล้ายๆกับพญานาคกำลังพ่นน้ำอยู่
อืม
ใต้พระอาทิตย์ทรงกลดอีกต่างหากนะคะ
โอ้โห มันเข้าองค์ประกอบทุกอย่าง
คือหลายคนบอกว่าเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกเลยว่าเป็นสิริมงคลอย่างแน่นอนแล้วก็หนีไม่พ้นการตีเลขเด็ดแน่นอนค่ะ
ครับ
ใน Facebook ที่ชื่อโกโก้โนนัชพงศ์นะคะ มีการโพสต์ภาพพระอาทิตย์ทรงกลดบริเวณมุมมองจากเศียรพญานาคพ้นน้ำพ่นน้ำไปยังท้องฟ้าเหนือหัวพญานาคที่หาดสมิหลานะคะ แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดสงขลา อยู่ที่ริมปากอ่าวทะเลสาบสงขลาใกล้อนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ ในภาพเนี่ยนะคะก็นอกจากจะเห็นพระอาทิตย์ทรงกลดแล้วก็ยังเห็นก้อนเมฆเนี่ยค่ะที่พวยพุ่งออกมาจากเศียรพญานาคคล้ายๆกับรัศมีนะคะบางคนก็มองเห็นลำแสงทั้งหมดเนี่ยเปล่งประกายจากเศียรพญานาคสู่ท้องฟ้าอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้ ครับ เนี่ยฮะ โอ้โหมันใช่เลยฮะพญานาคพวยพุ่งจากพื้นดินสู่พื้นฟ้านี่นะฮะ
ก็เป็นภาพที่มหัศจรรย์ทีเดียวนะคะ สร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากค่ะ ภาพนี้ถ่ายได้ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดเจ้าของ Facebook ก็เพิ่มเติมด้วย บอกว่าตอนนั้นที่ถ่ายภาพเนี่ยแดดแรงจัดมากๆค่ะ ก็เห็นเมฆคล้ายกับรูปพญานาคนะคะ แบบนี้นานถึง ห้า นาที แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าภาพที่เห็นนั้นไม่ได้มีการตัดต่อแต่อย่างใดเป็นภาพจริงๆเลยค่ะ ก็ต้องไปรอดูว่าจะมีคนไปตีความไปตีเป็นเลขอะไรพญานาคเลขอะไรพระอาทิตย์ทรงกลดเลขอะไรอืม
อ๋อเหรอมีแบบนั้นด้วย
มีเยอะค่ะแบบนี้
โอ้แล้วถ้าไม่ถูกขึ้นมา
ก็เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติถ้าถูกขึ้นมาจะเป็นเรื่องฮือฮาอีกครั้งหนึ่ง
<laughs>